สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานได้พักไป1วันนะเพราะว่าย้ายของหลายๆอย่างเข้าไปที่ร้านตอนนี้สินค้าหลายๆชิ้นนะครับก็อยู่ที่ร้านหมดแล้วนะฮะจะเหลือแค่บางรายการนะก็ในฐานะที่หยุดไป1วันวันนี้น่าจะทราบว่าคุณผู้ชม น่าจะเห็นแล้วว่าเรามีเหล็กสปริงรางรถไฟเข้ามานะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันนะฮะก่อนที่จะไปเจอ main course ตรงนู้นเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟออเดิร์ฟให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากเจ้า เล่มนี้นะครับ CJ ผมมีให้บริการอยู่3ชิ้นนะครับ อันนี้นะ เป็นซองผ้าไนล่อนนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะ เป็นซองผ้าไนล่อนแล้วก็จะมี รอยเข็มขัดได้ด้วยแล้วก็จะมีตัวเจ้า ตีนตุ๊กแกนะให้คุณผู้ชมได้ติดมีดกันไปนะ คือ CJ ตัวนี้เนี่ยมันมีมา เรื่อยๆนะแล้วก็มีผู้คนน่ะค่อนข้างชอบอยู่นะครับอาจจะเป็นด้วยความดิบของมีดแล้วก็ด้วยประกับไม้แท้นะฮะดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวหลายคนก็เลยชอบนะครับวันนี้จัดมาให้ละ3เล่มนะครับ นี่นะ โอเคคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมส่งฟรีให้ทุกรายการเลยแล้วกันนะครับที่ออกอากาศในวันนี้จะสั่ง1ชิ้นก็ส่งฟรีนะครับนะฮะก็อยากจะโละของเหมือนกันนะเดี๋ยวดูกันเป็นยังไงนะครับ สำหรับ CJ ตัวนี้นะครับ จะเป็นมีด ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหล็ก D2 ไหมซึ่งไม่น่าจะใช่นะครับผมตีให้เป็นงานสแตนเลสไปก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นสแตนเลส 440C นะครับผมตีให้ตัวนี้แล้วกันนะครับนี่นะ นี่จะเป็น โค้ดตัวเลขนะครับผมใช้ตัวย่อนะ CJ ตัวนี้นะจริงๆแล้วมันมีชื่อเรียกของมันนะครับ นะ ลักษณะใบมีดเนี่ยจะเป็นการฉลุลวดลายแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยครับจะเป็นร่องลวดลายเลยนะ ซึ่งก็โชว์ความดิบนะของมีดด้ามประกับเป็นประกับไม้แท้นะครับคือต้องบอกว่าการทำ fitting ของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นหนานะประกับต่างๆเนี่ยนะครับไม่ขยับเลยนะแน่นกึกเลย นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นมีด backup ได้เป็นมีดแบบว่าสำรองได้ นะมีดหลักคงจะไม่ได้นะเพราะว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับผมนะหมายถึงว่า ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจำกัด นี่แล้วก็ด้ามจับต่างๆเนี่ยคือก็ทำดีไซน์มาได้ค่อนข้างพอดีกับนิ้วนะขนาดมือผมเนี่ยมือใหญ่ๆพอจับไปปั๊บเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันก็ทะมัดทะแมงดีอยู่นะบริเวณด้านบนเนี่ยเขาจะมีร่องสำหรับการทำให้นิ้วเราเนี่ยจับได้กระชับมากยิ่งขึ้นอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีนะ และก็ทำให้ดีไซน์ต่างๆมันดูดีขึ้นมาด้วยนะสำหรับเจ้าร่องด้านบนตรงนี้นะครับ โอเค เนื้อวัสดุค่อนข้างสวยเลยตัวนี้ใครจะรับนะครับ290ส่งฟรีครับวันนี้อ่ะเล่มเดียวก็ฟรีนะ วันนี้สินค้าไม่เยอะเพราะว่าที่บ้านตอนนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะไปอยู่ที่ร้านส่วนใหญ่แต่ว่าหน้าร้านเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการแบบเป็นทางการนะครับ เหมือนกับว่าเป็นสต็อกของตรงนู้นนะผมพยายามที่จะสต็อกของให้มากขึ้นให้เพียงพอต่อความต้องการของคุณผู้ชมให้เยอะขึ้นเลยนะตรงนู้นนะก็เดี๋ยวไปถ่ายกันวันหลังนะ CJ มีให้บริการ3เล่มนะครับนะเล่มละ290 บาทส่งฟรีใครจะรับก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะ on air อีกสักหนึ่งรายการครับผมสำหรับงานปังตอมีดเชฟกล่องดำตัวนี้นะครับคราวที่แล้วผมจำหน่ายไปที่400เนี่ยราคาปกตินะครับไม่มีใครรับนะมันเหลือเล่มเดียวก็เอาโอเคนะฮะ หั่นราคาให้มันเหลือเล่มเดียวนะเพราะว่าในรอบแรกๆที่มาเนี่ย400มันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจัดให้ในราคา350ส่งฟรีถ้าใครจะรับเจ้ากล่องดำตัวนี้นะครับนะฮะคราวที่แล้ว400ไม่รวมส่งตอนนี้350ส่งฟรีคุ้มค่าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมใบมีดเป็นงานสแตนเลสนะครับตัวนี้นะ เป็นงานสแตนเลสแล้วก็ บริเวณตรงโลโก้ของใบมีดเนี่ยจะมีตีตราของ WS ไว้ด้วยนะฮะ ด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ไมกาต้านะซึ่งอย่างที่บอกไป ถ้าด้ามไม้เป็นประเภทนี้เขาจะป้องกันความชื้นได้ค่อนข้างดีนะสันท้ายกันกระแทก เป็นการกระแทกเป็นงานสแตนเลสนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เจ้านี่เนี่ยนะความยาวของเขาตลอดทั้งเล่มนะครับจะอยู่ที่ 31 เซนหรือว่า12 นิ้ว กับอีกนิดนึงนะฮะ สันไม่หนามากนะครับสันประมาณ2มิลได้ นะฮะเปิดคมแล้ว 100% นะครับแต่การใช้งานมีดเชฟเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็ต้องเอาไปลับก่อนนะครับนะเอาถูหินลับมีดสักนิดหนึ่งนะเพื่อเพิ่มความคมนั่นเองนะก็เอาไป350ส่งฟรีนะฮะ ตัวปังตอตัวนี้นะ ก่อนใช้งานมีดเชฟทุกครั้งนะครับเชฟจะทำการลับตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเชฟในโรงแรมแล้วก็ตามแต่นะครับ นะเพื่อให้มีดเนี่ยคมและเวลาเฉือนเนื้อเนี่ยเนื้อมันจะไม่ช้ำนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็จัดไปฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวนี้แล้วนะครับยังไม่มีอันนี้ก็จัดไปอีกนะครับผมสำหรับหินลับมีดของสึบาราชินะครับ600ส่งฟรี สำหรับพี่ๆที่จองกันมาคราวที่แล้วนะครับผมได้ส่งให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วมันก็เหลืออยู่อันนึง ก็เลยคิดว่าเอามาขายในคลิปนี้แล้วกันนะพร้อมส่ง1ชิ้นนะครับใครที่ โทรมาช้าแต่ว่ารอได้เนี่ยไม่เกิน7วันได้รับของนะครับผมสำหรับหินลับมีดนะแต่ถ้าเกิดคุณสั่งทันเป็นออเดอร์แรกเนี่ยคุณผู้ชมก็รับไปเลยนะไม่ต้องรอของนะ ตัวนี้เป็นงานของสึบาราชินะครับเป็น หินลับมีด กริดค่อนข้างสูงแล้วก็คุณภาพเนี่ยพรีเมียมเลยนะครับใครได้ไปเนี่ยก็ใช้งานได้จริงไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านในเนี่ยแพ็กเกจมาค่อนข้างดีนะ จะมีแท่นรองที่เป็นไม้นะฮะซึ่งไม้ด้านใต้เนี่ยก็จะมียางให้ด้วยเวลาเราวางไว้เนี่ยเวลารับมีดใช่ไหมครับมันจะมีน้ำจึ่งหรือว่าก็ตามแต่เนี่ยพอเราเอาแท่นนี้ไปวางเนี่ยนะครับผมมันจะหนืดเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมียางนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ เป็นไม้แท้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้หน่อยดีกว่าเผื่อหลายคนไม่รู้ว่าอาจารย์มันเล็กมันใหญ่แค่ไหนสำหรับแท่นวางเนี่ยนะครับผม สำหรับแท่นวางนะครับความยาวจะอยู่ที่8นิ้วเกือบ8นิ้วครึ่งนะ ตีเป็นเซนก็21เซนนะฮะ จะได้กะกันถูก แล้วจะแถมไกด์ไว้ให้นะครับไกด์ในการจับองศา เวลาที่เรารับมีดเนี่ยมันจะได้องศาที่ค่อนข้างถูกต้องนะถ้าใช้ไกด์ในการจับนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูอันนี้นะ ก็ตอนส่งมาเนี่ยทีมงานก็ห่อไว้นะครับ ทีม dealer ผู้ติดต่อเนี่ยนะเขาก็จะห่อไว้ป้องกันการเสียหายนะครับ มีโลโก้ของสึบาราชินะครับเป็นโลโก้ที่ บ่งบอกว่านี่คืองานของเขา แล้วก็ จะมีด้านข้างนะครับ กริดด้านบนเนี่ยจะเป็น 5,000 ครับด้านล่างก็จะเป็น 10,000 นะความละเอียดก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับก็วางไว้แบบนี้ นะใช้ไกด์ในการรับมีด จับองศาให้ดีๆแล้วก็รับมีดนะครับก็ช่วยได้เยอะเลยนะ600 บาทส่งฟรี ใครจะรับนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานแพ็คไปให้อย่างดีนะครับผมอาจจะเก็บไว้ก่อนนะแยกไว้ก่อนเดี๋ยวจะเสียเวลาในการทำคลิปวิดีโอนะครับ แยกแยกแยก ปึ๊บ ผมคิดว่าเดี๋ยวอีกสักหนึ่งรายการแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเหล็กสปริงรางรถไฟกันหน่อยดีกว่าหลายคนน่าจะรอคอยลอยคอกันแล้วนะคุณผู้ชม มันมีตีกลับมาชิ้นหนึ่งนะครับเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันขนส่งโทรมาหาผมบอกว่าอาจารย์ มี สินค้าตีกลับนะเนื่องจากว่าพี่ท่านหนึ่งสั่งไปแล้วแล้วไม่รับนะไม่มีเหตุผลด้วยนะไม่รับแบบไม่มีเหตุผลด้วยสั่งครั้งแรกกับผมแถมไม่เคยเปิดของดูนะถ้าเปิดของแล้วตีกลับแต่ยังว่าของเราไม่สวยนะแต่เนี่ยตีกลับเลยแบบที่ไม่ได้ดูเลยอะนะฮะอ่ะก็เป็นว่าผมจำหน่ายต่อเลยแล้วกันไม่รู้ว่าด้านในคืออะไรนะครับแต่ว่าราคาที่ผมเก็บปลายทางไปเนี่ยมันอยู่ที่370 บาทนะครับผมเอากล่องเนี้ยกล่องที่ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยนะครับผมให้200 บาทส่งฟรีคุ้มค่าแน่นอนครับขี้เกียจแกะนะฮะจะได้ส่งต่อไปเลยครับเนี่ยนะมีดอะไรก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ200 บาทส่งฟรีนะฮะใครจะเอาบอกผมแล้วกันนะฮะ อ่ะ แล้วก็งานทันโตะของญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมผมยังมีให้บริการอีกหนึ่งชิ้นนะตัวนี้ นะ เป็นทันโตะนะครับ650 บาทส่งฟรีนะครับ คือมันมีอยู่หลายประเด็นเวลาที่ผมทำคลิปวิดีโอผมมักจะบอกเสมอนะครับว่าคุณผู้ชมครับสินค้าที่ผมนำมาจำหน่ายเนี่ย ราคามันสมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วครับคำว่าสมน้ำสมเนื้อของผมก็คือผมมีศักยภาพหาของแล้วก็ต้นทุนของผมเนี่ยอาจจะแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะฮะ ผมไม่รู้นะว่าผมจะหาว่าแพงกว่าหรือถูกกว่าหรือก็ตามแต่สินค้าบางตัวผมถูกกว่าสินค้าบางตัวแพงกว่านั่นหมายความว่าศักยภาพในการหาแหล่งต้นทุนนะของผมมีแค่นั้นนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของกำไร ผมให้คุณแบบสมน้ำสมเนื้อแน่นอน ผมได้มาราคานี้ผมให้คุณไปเนี่ยกำไรผมไม่ได้กินคุณมากแน่นอนนะอันนี้ผมกล้าการันตี นะนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้เพราะผมไม่เคยเอาเปรียบผู้บริโภคนะฮะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานทันโตะญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมด้ามจับเนี่ยนะน่าจะเป็นด้ามไม้มะเกลือนะ ฮะผมตีว่าเป็นด้ามไม้มะเกลือไปเพราะว่าทั้งดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์เนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ยคือให้อารมณ์นั้นนะฮะตอกด้วยหมุด2จุดนะครับผมสันท้ายแล้วก็ตลอดทั้งเล่มเนี่ยนะครับเป็นเหล็ก D2 นะฮะ เนี่ยนะเป็นเหล็ก D2 นะครับผมเปิดคมแล้ว 100% นะครับเข้ากับฝักเลย เวลาจัดเก็บก็เก็บแบบนี้นะ ปึ๊บนะครับมันจะสนิทนะครับ แกะออกได้นะครับโลโก้กระดาษตรงนี้แกะออกได้เลยนะครับเวลาถือไปจะไม่มีใครรู้เลยว่าถือมีดเนี่ยดูดีไซน์ ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างรัดกุมนะฮะแต่ว่าจะรู้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น FC ช่องเราก็รู้นะ <laughs> รู้แน่นอนว่ามันคือมีดนะฮะ อ่ะโอเคครับก็650นะครับราคานี้นิ่งๆแล้วของผมนะ พร้อมให้บริการ1ชิ้นนะฮะสำหรับทันโตะตัวนี้นะฮะ เราเคยรีวิวไว้บ่อยแล้วก็คงจะไม่รีวิวรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวรอให้มีคนขอก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีวิวเต็มๆให้นะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย เร็วๆนี้เราจะอพยพการถ่ายคลิปนะครับไปอยู่ที่ร้านเลยทั้งหมดนะครับตอนนี้ถ่ายที่บ้านผมอยู่นะ แต่เดี๋ยวจะย้ายทุกอย่างไปนู่นเลยนะไปถ่ายคลิปไปรับออเดอร์ไปแพ็คของที่ร้านทุกอย่างจบเลยนะครับเราจะย้ายถิ่นฐานไปนู่นนะครับก็เดี๋ยววันไหนจะว่าอีกทีนะครับ เอาละคิดว่าน่าจะเข้า main course ได้แล้วนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีรายการค่อนข้างไม่เยอะนะฮะ ขออนุญาตเสิร์ฟ main course เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงค่อนข้างที่จะมีความยาวนิดนึง สำหรับเจ้า สปริงรางรถไฟนะครับคุณผู้ชมจะได้กล่องแบบนี้ไปเลยนะครับนี่นะ ซีลมาอย่างดีแต่ผมต้องแกะนะเนี่ยแต่ผมต้องแกะแล้วก็รีวิวนะฮะเดี๋ยวก่อนส่งไปให้ก็จะเช็ดน้ำยาแล้วก็สปาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงจะมีลายมือผมแปะไปไหมเพราะผมทำความสะอาดทุกครั้งนะฮะก่อนส่งไป อ่ะโอเค รีวิว feeling พร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่อง บุผ้า ลวดลายมังกรนะครับนี่นะ กล่องบุผ้าลวดลายมังกร ราคาผมปล่อยไปสมน้ำสมเนื้อแน่นอนนะครับวันนี้ใครสั่งตัวนี้ไม่ทันนะครับคุณผู้ชม มันใช้เวลาในการเดินทางสักระยะหนึ่งนะถ้าเกิดคุณสนใจอยากได้จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมลงชื่อจองคิวได้เลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยนะผม ท่าน ผู้การแดนแล้วก็คุณถนอมนะฮะ จัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคนละ1ชุด จัดไปแล้วนะครับวันนี้ถ้าใครสั่งทันคุณผู้ชมก็รับเล่มนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครสั่งไม่ทันลงชื่อไว้นะเดี๋ยวผมจะลงชื่อตามลำดับไว้นะฮะพอตอนนี้เป็นรุ่นหายากและถ้าเกิดมันมาผมจะไล่โทรหาทีละคนนะครับถ้าคุณยังสนใจจะรับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมอ่ะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมต้องระวังนิดนึงนะ แกะซีลอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยคือมันต้องระวังนะ เดี๋ยวผมว่าจะใช้การซีลเนี่ยเอามาถนอมสินค้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะต้องซีลสินค้าทุกชิ้นในร้านนะครับอ่ะ โอ้โหนี่ผมยังนึกเสียใจนะว่า ถ้ามีตัวอย่างสักอันเนี่ยผมจะไม่แกะนี่เลยให้คุณไปแกะเองนะครับมันจะได้ feeling นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นความจำเป็นจริงๆก็ขอคนรับได้แล้วกันนะอ่ะ ใครที่คิดมากใครที่อะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็ ต้องเข้าใจนะผมมีชิ้นเดียวนะครับไม่งั้นมันจะเป็น limited ได้ไงนะ อ่ะโอเค แต่กล่องต่างๆเนี่ยตั้งแต่ขนส่งมานะผ่านศุลกากรอะไรมาต่างๆเนี่ยมันก็จะมีริ้วรอยเหมือนกันนะเนี่ยนะจะเป็นขลุ่ยที่น่าเสียดายเหมือนกันนะ เป็นทุกกล่องเลยนะเป็นทุกกล่องเลย แถมอีกอย่างหนึ่งเล่มเนี้ย ผมประมูลมาเนี่ยมีคนสู้กันมามันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ราคาจะรุนแรงนิดนึงแต่ผมจะให้ในราคาที่เท่าๆเดิม ก็คือตัวนี้ผมจะยังให้ 3,000 อยู่แต่ตัวผมเองเนี่ยประเมินมาทะลุบ้องแน่นอนนะฮะ ทะลุ 3,000 แน่นอน นะแต่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับผมหามาเท่านี้ก็คือเท่านี้ส่วนใคร ที่โทรมาแล้วได้รับสินค้าชิ้นนี้จะให้ค่าขนส่งหรือจะช่วยค่ากาแฟผม 20-30 บาทก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าตัวนี้เนี่ยทะลุ 3,000 กว่าแน่นอนนะแต่ผมให้คุณที่ 3,000 ส่วนค่าขนส่งค่ากาแฟหรือค่าอะไรจะให้ไม่ให้นั้นก็นี่แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ผมจัดให้ตัวนี้นะครับ 3,000 บาทส่งฟรี ค่ากาแฟใครจะให้ก็บอกผมแล้วกันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะอ่ะโอเคผมแกะเลยแล้วกันครับ โอเคครับ ด้านในนะครับคุณผู้ชม จะมี แบบนี้ครับ น้ำยาแถมไปให้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ จะมี การห่อซีลมาอย่างดีแต่ผมให้ดูนะ แกะซีลนิดนึงนะ อ่ะ ปึ๊บ เวลาที่ เรา เขาเรียกว่าได้มีดที่เป็นแบบเหล็กสปริงต่างๆไปเนี่ยมันก็ต้องมีการดูแลนะคุณผู้ชม น้ำยาโชจิหรือว่าน้ำยารักษาใบมีดเนี่ยพยายามอย่าให้มันขาดนะครับ นะสักระยะหนึ่งถ้าใช้งานเนี้ยก็เอามาทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการถนอมใบมีดให้มันอยู่แบบคงทนด้วยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราแกะก่อนนะ ไม่อยากแกะซีลเลยไม่อยากแกะซีลเลยฮะขอคนรับได้แล้วกันฮะ อ่ะ นี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กสปริงรางรถไฟ นะ ที่หลายคนรอคอยเขาเคลือบน้ำยามาอย่างดีนะครับก่อนที่จะซีลนะ ใส่น้ำยามาอย่างดีซองเป็นซองหนังนะ มีหลายคนบอกว่าอาจารย์มันประมูลต่างๆมาเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าอยากเป็นเจ้าของนี่รอนานไหมนะฮะก็ประมาณนึงนะครับประมาณหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลเลยแล้วกันนะครับโอ้เสียดายมากเลยไม่อยากให้ลูกค้าได้แกะเองนะฮะ ฟีลลิ่งอารมณ์ต่างๆดีนะ อ่ะโอเค ผมจะให้คุณดูฮะ ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงกุลขานะ ซองเป็นซองหนังเนื้อสัมผัสดีมากนะครับ นะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น เจ้าที่สอดเข็มขัดแบบนี้ แกะกระดุมออกมากระดุม2จุดนะครับแล้วก็ เปิดออกมาฟ้าบนี่ ห่อน้ำยามาอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อน ผ้าขนของผมนะแล้วเดี๋ยวมันจะทำความสะอาดยากนะ นี่ครับ โอ้โห ใครที่เป็นสายงานดิบๆเนี่ยนะผมว่าชอบแน่นอน เร้าอารมณ์แน่นอนสำหรับเจ้านี่นะครับเหล็กสปริงรางรถไฟนะฮะด้ามจับเป็นด้ามยางนะดูนะ เป็นด้ามยางนะครับแล้วก็ ตัวชิ้นงานจะเป็นเหล็กสปริงรางรถไฟทั้งหมดเลยนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เป็นมีดตัวหลักได้เลยนะถือเดินป่าได้เลยนะครับผมฟีลลิ่งดีมาก เร้าอารมณ์มากแล้วถือไปเนี่ยหลายคนน่าจะงงแน่นอนว่ามัน เหล็กอะไรกันแน่เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นในประเทศไทยนะครับเนี่ยนะ ซึ่งคนผลิตน่าจะไปประมูลรางรถไฟเก่ามานะที่ญี่ปุ่นก็รางรถไฟค่อนข้างเยอะนะเก่าๆเนี่ยเขาก็ประมูลมา มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า อย่าสรรหานะว่าผมนะว่าอย่าสรรหาเลย ไปเอาเหล็กนู่นนี่นั่นมาทำเนี่ยมันอันตรายนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอันตรายยังไงนะ ในขณะที่บางคนเอาเหล็กแหนบรถเงี้ยนะมาทำนะครับ รถเนี่ยมีการกระแทกใช้งานเหล็กแหนบเนี่ยอาจจะมีร่องรอยการแตกอยู่ด้านในใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแล้วพอมาทำมาทั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดแบบเหตุการณ์ต่างๆได้ซึ่งก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะ แต่เขาก็ผ่านกระบวนการตีร้อนอะไรเงี้ยมานะมันก็มีการควบแน่นเพราะฉะนั้นต่างๆนานานะครับผมพี่ๆหลายท่านดูบ้างถ้าเกิดว่ามันอาจจะไม่ถูกใจพี่แต่มันมีคนที่ถูกใจคนอื่นอยู่นะฮะ อาจจะดูไม่เข้าตาความคิดคนมันต่างๆนานาแต่ท่านก็มาแบบคอมเมนต์แบบว่าด่าคนอื่นให้เสียหายนี่คือต้องคิดต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าความคิดเป็นแบบไหนนะครับนะผมก็ไปอ่านเจอแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอการที่เหล็กสปริงรางรถไฟมาแล้วแบรนด์คนที่ตีเนี่ยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำขึ้นมานะไม่ใช่ว่าคนเพิ่งหัดเล่นมีดเมื่อวานแล้วมาตีมีดขึ้นมาได้ไม่ใช่นะคนที่ทำเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีการคิดค้นดีแล้วมันกลายเป็น item ที่หายาก นะเขาคิดมาดีแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาก็ต้องมีการเข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งและอย่างหนึ่งคนใช้มีดเนี่ยนะครับคนใช้มีดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องระวังอยู่แล้วนะฮะ คงไม่มีใครแบบเซ่อๆแล้วแบบว่ามาใช้มีดอะไรเงี้ยนะฮะผมไม่อยากจะพูดแล้วกันนะ ผมไปดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่น่าใช่อยากวิจารณ์ได้ครับแต่ว่าใช้คำหยาบคายนี่คือรับไม่ได้นะฮะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ นี่จะเป็นเนื้อชัดๆนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนื้อต่างๆนะจะเป็นลวดลายที่ไม่ได้การฉลุนะ เป็นลวดลายที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเนี่ยนะ ในกระบวนการตีเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีลวดลายอย่างเงี้ยตามธรรมชาตินี่คือ ความเป็นเอกลักษณ์ของสปริงรางรถไฟนะครับผม3,000 บาทครับคุณผู้ชม นะ 3,000 บาทส่งฟรีนะส่วนใครอยากจะช่วยค่ากาแฟผมก็ได้นะยินดี นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอยากเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเร็วๆนี้นะไม่รู้ว่าวันไหนผมอยากจะไปถ่ายคลิปที่ร้านเหมือนกันนะ เราจะได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศตรงนู้นบ้างนะครับนะแล้วมีดก็จะได้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวรอให้ตรงนั้นลงตัวก่อนนะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาไปแพ็คของกันตรงนู้นแล้วล่ะนะแต่ผมก็ยังไม่สามารถไปตรงนู้นเต็มตัวได้นะต้องมาทำงานที่นี่ด้วยนะที่บ้าน โอเคนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปพร้อมกล่องบุผ้าเลยนะแล้วก็มีน้ำยารักษาใบมีดไปขวดหนึ่งนะ ของแถมคงจำไม่ได้ อันนี้นะเพราะว่าผมเข้าเนื้อจริงๆนะประมูลรอบหลังนี่คือแบบ คนประมูลเยอะเขาก็อยากได้กันนะครับแต่ว่าเรา ได้มาก่อนนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเพจเรานะ FC ทุกท่านนะคุณจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนนะครับถ้าผมเอาไหวเดี๋ยวผมหามาให้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ